ใบเตย สุธีวันแจ้งข่าวร้ายของชีวิต เสาหลักครอบครัวเกิดอุบัติเหตุไม่คาดคิด เรียกได้ว่าโซเชียลต่างส่งกำลังใจให้กับนักร้องลูกทุ่งคนดังอย่างใบเตย สุธีวัน หลังเธอนั้นได้ประกาศข่าวร้ายในชีวิต เสาหลักของครอบครัวเกิดอุบัติเหตุแบบไม่คาดคิด เนื่องจากเกิดอุบัติเหตุรถล้ม ศีรษะกระแทกพื้นอย่างรุนแรง มีเลือดออกในสมอง หูและกะโหลกแตก โดยเขาคนนั้นเป็นคนที่วางแผนไว้ว่าหากเกิดอะไรขึ้นกับดีเจแมนและใบเตย จะเป็นผู้ช่วยดันพยุงครอบครัว และดูแลครอบครัวต่อจากเธอ โดยเธอนั้นได้โพสต์ข้อความว่าในวันที่ชีวิตทุกอย่างถาโถมเข้ามา จนบางครั้งไม่รู้เลยว่าจะมีสติรับทุกอย่างที่เข้ามาได้แค่ไหน วันนี้เป็นวันที่แย่ที่สุดอีกหนึ่งวันในชีวิต ที่ต้องมาเห็นคนในครอบครัวของเราใจสลาย แบบไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ต่อยังไง ก่อนหน้านี้ได้คุยกันว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับพี่แมนพี่เตย พี่ภูมิ น้องลุกจะมาช่วยดันพยุงครอบครัว ดูแลครอบครัวให้ผ่านเรื่องราวร้ายๆในชีวิตปัจจุบันตอนนี้ไปให้ได้แต่วันนี้เหมือนสายฟ้าฟาด ข่าวร้ายในชีวิตกลับมาอีกรอบ ที่ได้รู้ว่าเสาหลักของครอบครัวอีกคน ได้เกิดอุบัติเหตุแบบไม่คาดคิด บอกได้เลยว่าแม่ใบทำใจแทบไม่ได้เลย สงสารน้องลุกแบบจับหัวใจ รู้ว่าน้องจะต้องเจ็บปวดรวดร้าวแค่ไหนกับสิ่งที่ต้องเผชิญ แต่ในฐานะคนเป็นพี่ที่ชีวิตต้องสู้แบบปางตายมาทุกด่าน ทุกบททดสอบที่เข้ามาในชีวิตก็จะบอกลุกว่าพี่สาวคนนี้จะเข้มแข็งให้ได้มากที่สุด จะทำทุกอย่าง จะสู้ทุกทาง เพื่อให้ครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้า และมาช่วยกันดูแลพี่ภูมิให้อาการดีขึ้น และมีความหวังที่สวยงาม กลับมาในชีวิตอีกครั้ง ใครที่เป็น FC ช่อง YouTube ของเราจะรู้ดีว่าพี่ภูมิเป็นคนดีแค่ไหน วันนี้แม่ใบจะหาทางรักษาพี่ภูมิให้กลับมาเป็นปกติ เพื่อความสุขของน้องลุกให้ได้ พี่สาวคนนี้จะสู้เพื่อน้อง เหมือนอย่างที่น้องสู้เพื่อพี่ใบเตย และเข้มแข็งเพื่อพี่เตยมาตลอด ครอบครัวเราจะจับมือผ่านช่วงเวลาเลวร้ายนี้ไปด้วยกันให้ได้ ตอนนี้ได้แต่สวดภาวนาให้พี่ภูมิฟื้นและรู้สึกตัวได้ดีขึ้นในทุกวัน ฝาก FC ของแม่ใบทุกคนที่ได้อ่านข้อความตรงนี้ ใครมีหมอหรือทีมแพทย์ หรือแนะนำโรงพยาบาลดีๆที่รักษาอาการทางสมองได้เก่งที่สุด inbox แชร์ประสบการณ์มานะคะ การได้อ่านเรื่องราวของทุกคนคงทำให้แม่ใบกับน้องลุกมีความหวังในชีวิตขึ้นมามากๆ ท้ายสุดขอบคุณทุกกำลังใจและทุกคนที่อยู่ข้างๆ กอดคอร้องไห้ด้วยกันกับแม่ ไม่ว่าจะกี่ดราม่าเรื่องราวในชีวิต ขอบคุณที่ไม่ไปไหน ยังรักยังเชื่อมั่น เชื่อใจ สงสารเห็นใจในชีวิตของความเป็นใบเตยอาร์สยามมามากมาย ปีนี้คงเป็นอีกปีและเป็นบททดสอบของชีวิตว่าแม่จะอดทนและผ่านเรื่องราวเลวร้ายที่สุดไปได้ สุดท้ายความเชื่อในฐานะของคนเป็นแม่จะสู้ทุกอย่างเพื่อให้ได้อยู่กับลูกค่ะ เวทมนต์คือทุกอย่างคือหัวใจสำคัญของครอบครัวเราจริงๆ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องลุกด้วยนะคะ ตอนนี้กำลังใจสำคัญกับครอบครัวของเรามากๆจริงๆ